สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง บุ๊ค How to B วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำราวตากผ้าแบบง่ายๆ ด้วยข้อต่อ PVC และก็ท่อขนาด 6 หุนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูแบบกันก่อนนะครับ ที่ผมต้องการเนาะ โดยขนาดท่อที่ผมจะใช้จะมีขนาด 6 หุน เราสามารถใช้ท่อ PVC ท่ออลูมิเนียม ท่อสแตนเลส หรือท่อเหล็กก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจและงบประมาณของเรานะครับ ส่วนของผมจะใช้ท่ออลูมิเนียมเป็นคานร่วมกับโครงเก่าจากราวตากผ้าเดิมที่พัง และทำเสาด้วยท่อเหล็กเพื่อความแข็งแรง ส่วนข้อต่อจะใช้เป็นข้อต่อ PVC นะครับ มีข้อต่อ 3 ทางตั้งฉาก 4 ตัวนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็มีข้อต่อ 4 ทางตั้งฉาก 4 ตัว 1 2 3 4 แล้วก็ 3 ทางนะครับ 8 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ราวของเราจะมีล้อนะครับ ความสูงผมตั้งไว้ที่ 150 เซนนะครับ จะแบ่งเป็น 2 ช่วงคือ ช่วงบนจะ 90 เซน ช่วงล่าง 60 เซน คือผมคำนวณจากขนาดความยาวของท่อมาตรฐานนะครับ 6 เมตร ตัดยังไงให้มันเหลือเศษน้อยที่สุดนะครับ เริ่มแรกผมนำโครงเก่าที่พังมาตัดให้ได้ขนาดยาว 60 เซนติเมตร ทั้งหมด 6 ท่อน เพื่อทำเป็นคานด้านข้าง ความคิดที่จะทำด้วยตัวเองก็คือเสียดายโครงเดิมนะครับ แล้วก็ดูราวตากผ้าตามท้องตลาดมันดูแพงเกินไป เลยตัดสินใจทำเองเลยละกันครับ <laughs> หลังจากนั้นผมก็นำโครงเดิมนี่แหละครับ มาตัดเพื่อทำเป็นคานกลาง ขนาดความยาว 150 เซนติเมตร แต่บังเอิญว่าโครงเดิมยาวไม่ถึงนะครับ จึงต้องนำข้อต่อตรง PVC มาต่อท่อ 2 ท่อนให้เป็นท่อนเดียว เพื่อให้ได้ขนาดความยาวตามที่ต้องการนะครับ ตามวิดีโอที่ดูเลยนะครับ ข้อแนะนำนะครับในการใช้เครื่องมือตัดไฟฟ้านะครับ เราต้องระวังเป็นพิเศษเลยผมลองใช้เลื่อยมือตัดแล้วไม่ไหวจริงๆนะครับ กว่าจะตัดได้1ท่อนนี่นานมากเลย ตัดแล้วก็ต้องลบคมให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นเหล็กบางนี่เราสามารถใช้ด้านข้างใบเลื่อย ลบคมตัดนิดๆหน่อยๆได้นะครับ สำหรับท่อเหล็กและท่ออลูมิเนียมนะครับผมไปหาซื้อที่ร้านนะครับถ้าไปซื้อที่ร้านเราสามารถให้ร้านตัดให้ได้ขนาดตามที่ต้องการได้เลยนะครับแต่เราควรเผื่อขนาดความหนาของใบเลื่อยที่กินชิ้นงานไปด้วยนะเพราะบางทีตัดขนาดเป๊ะเกินไปทำให้ส่วนตรงปลายครับมันขาด หลังจากนั้นผมก็มาลบคมเองแล้วก็เจียเหล็กให้ได้ฉากและได้ขนาดที่เท่ากันอีกอย่างนะครับในการวัดขนาดท่อเราต้องเอาข้อต่อ PVC เราเนี่ยไปวัดขนาดท่อด้วยนะครับเพราะบางทีผมไปซื้อท่อขนาด6หุนเหมือนกันแท้ๆแต่เส้นผ่าศูนย์กลางของท่อครับไม่เท่ากันเราก็ควรระวังไว้ด้วยนะครับ
ผมจะมาแนะนำส่วนประกอบที่จะทำราวตากผ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงเดิมนะครับ โครงเดิมจะมีขนาด 6 หุนกับ4 หุนนะครับ หรือว่าครึ่งนิ้วนะครับ ไอตัวนี้ผมจะใช้ ท่อต่อตรง PVC มาต่อกันให้มันยาวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ ยาว 150 เซนติเมตรจะใช้เป็นคานนะครับ ตัวนี้ จะเป็นขาจะมี 2 ช่วงก็คือ 90 เซน4ท่อนกับ ขา 59 เซน4ท่อนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นท่อ ข้อต่อ PVC นะครับ จะมี 4 ทางตั้งฉาก 4 ตัว 3 ทางตั้งฉาก 4 ตัว แล้วก็ 3 ทางนะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวยิงรีเวท สว่านใช้ในการเจาะนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบคือ 1 นะครับ ตัวขา 2 ตัว ตัวคานกลาง 2 ตัวนะครับ ตัวขาตั้ง 4 ตัว แล้วก็คานด้านข้างครับ 4 ตัว ผมจะเริ่มประกอบเลยนะครับ เมื่อประกอบได้รูปร่างที่ต้องการนะครับ เราก็จะใช้ตลับเมตรวัด เพื่อ ให้ได้ตามแบบที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใช้สว่านเพื่อใช้ในการเจาะ โดยเราจะใช้คีมย้ำรีเวทย้ำลูกรีเวทลงไปนะครับ ทำไมถึงเลือกใช้วิธีนี้ เพราะว่า มันสามารถถอดประกอบได้ง่าย แล้วก็ประกอบได้รวดเร็วกว่าวิธีอื่นนะครับ และข้อต่อที่เราวางนะครับ ต้องตรงกันเพื่อไม่ให้ ล้อมันเบี้ยวหรือว่าโครงเบี้ยวนะครับ โดยใช้ระดับน้ำวัด ขอเสริมนิดนึงนะครับ ในการใช้คีมย้ำรีเวท เมื่อเรา เอาข้อต่อนะครับ สวมกับท่อ แล้วก็ใช้สว่านเจาะรูเข้าไปใช่ไหมครับ เราจะใช้คีมย้ำรีเวทกับลูกรีเวทเนี่ย คือให้ดอกสว่านเนี่ย เจาะเข้าไปในรูให้พอดีกับหัวรีเวทตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ส่วนยาวเนี่ย ใส่เข้าไปในรูตรงรีเวทเนาะ บางคนอาจจะใช้ไม่เป็นนะครับ ต่อไปเราก็เอาตัวเนี้ย แหย่เข้าไปในรู ปั๊บ แล้วก็ บีบนะครับ บีบแล้วก็คลาย บีบ เนี่ยครับ สิ่งที่ได้จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ง่ายมากเลย หรือ ใครจะใช้สกรูยึดก็ได้นะครับ ของผมเนี่ยท่อที่ใช้จะไม่ทากาวนะครับ เพื่อถอดประกอบ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราวตากผ้า ทำเอง DIY นะครับ แข็งแรงทนทานครับ ใช้งบประมาณ ไม่เกิน 700 บาทครับ แข็งแรงมากเลย เสานี้จะเป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียม ส่วนตัวนี้จะเป็นสแตนเลส มันสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้วัสดุอะไร ตอนแรกว่าจะใช้ PVC ครับ แต่ดูแล้ว PVC ถ้ามันเป็น ท่อยาวๆอย่างเงี้ยมันจะแอ่นนะครับ แอ่นตรงกลาง โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ราวตากผ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับราวตากผ้าประดิษฐ์เองนะครับ เป็นราวตากผ้าอเนกประสงค์ เดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง บุ๊ค How to B ด้วยนะครับ